โอ้ยมากี่ลายแถวโมนี่ ไม่ค่ะเอา โอ้ตายเอาทำยังไงทำยังไงเพื่อนเป็นไร โอ้ตาย กระตุกทั้งนี้บัตรนะเนี่ย ตกข้างล่างแหม
อมน้ำเปล่าทำไม อมน้ำเปล่าผู้เสียเงิน
อันนี้ผายปอดใช่ไหม
อมน้ำเปล่าอมเปล่าอมเปล่า อมน้ำเปล่า อมน้ำเปล่าด็อกเตอร์อาจารย์พานี่แหละด็อกเตอร์จัดไป เอ้า เฮ้ยแต่พอเพื่อนเราก็ได้น้ำเข้าน้ำไปด็อกเตอร์ขวดเย็นไปด็อกเตอร์
มาดูดูเอาเอาไปเลยมูหัวตายสักแบบนี้
เอากูไปไปเบิ้งดูขนาดเบิ้งอินสิมัน
คนกลัว
ไปลงกันอย่าง คนคนที่จะไปปฐมพยาบาลเพื่อนนะครับเราก็ต้องดูเท้าผ้าถุงตัวเองด้วยนะครับ
เอาตีนจิ้มนะใช่ไหมคะ
เอาเท้าผ้าถุงโทษทีสิโอ้ย
อ๋อเท้าผ้าถุงสุภาพมากค่ะหลวงพ่อ
แย่แย่มาสุภาพ
เอาน้ำไปด็อกเตอร์ขวดเย็นอยู่เพียด็อกเตอร์
ยิ้ม
ก็ตายถึงขนาดนี้
เอา
เอาไปเม้นต่อเลยเก๋โอ้ตายว่า
เอาดีๆเด้อร้อนมากเด้อ ติดงานอยู่เด้อทั้งหมด ใจเย็นรอคิวก่อน